คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ในวินาทีที่เสียงจอแจในออฟฟิศเริ่มซาลง ไฟบางดวงถูกปิด และคุณกำลังเก็บของใส่กระเป๋าเหมือนกับทุกวัน มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ความเงียบเข้าปกคลุม และในความเงียบนั้นเอง คำถามเดิมๆ ก็ผุดขึ้นมาในหัว เรากำลังทำอะไรอยู่ และเรากำลังจะไปไหนกันแน่ คุณไม่ได้เกลียดงานที่คุณทำหรอก เผลอๆ คุณอาจจะชอบมันด้วยซ้ำ คุณรับผิดชอบมันอย่างดี ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ งานของคุณไม่เคยมีปัญหา ส่งตรงเวลาเสมอ คุณคือคนที่ใครๆก็วางใจ เป็นคนที่โอเคเสมอในสายตาคนอื่น แต่ลึกๆข้างใน คุณรู้ดีว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างที่หนักอึ้งซ่อนอยู่ ความรู้สึกที่เหมือนกับว่า คุณกำลังพยายามเข็นรถที่น้ำมันหมด ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ด้วยแรงของคุณเพียงคนเดียว โลกของการทำงาน บางครั้งมันก็เหมือนสนามวิ่งแข่ง เราเห็นคนข้างๆวิ่งแซงไป เราเห็นคนที่เข้าเส้นชัย และมีเสียงปรบมือต้อนรับ มีโค้ช มีทีมงาน คอยบอกทาง คอยยื่นน้ำ ส่งแรงเชียร์ แต่พอหันกลับมาดูตัวเอง ลูกของคุณกลับเงียบเชียบ ไม่มีเสียงเชียร์ ไม่มีใครคอยบอกว่ามาถูกทางแล้วนะ หรือแม้แต่คำว่า เหนื่อยไหม พักก่อนสิ คุณไม่ได้ต้องการคำชมที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ต้องการสปอตไลท์ส่องแสง คุณแค่ต้องการแรงผลักดันเล็กๆ น้อยๆ แค่ใครสักคนที่มองเห็นว่าคุณกำลังพยายาม เมื่อไม่มีแรงส่งจากภายนอก คุณจึงต้องใช้แรงทั้งหมดที่มี ขุดมันขึ้นมาจากข้างในตัวเองทุกเช้า เพื่อบอกตัวเองให้ลุกขึ้น เพื่อบอกตัวเองให้ทำงานให้ดี เพื่อบอกตัวเองว่า เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงมีอะไรดีขึ้น แต่มันเหนื่อยนะ กับการที่ต้องเป็นทั้งนักวิ่ง เป็นทั้งคนเชียร์ และเป็นทั้งคนแบกความหวัง ด้วยตัวคนเดียวมาตลอดทาง มันเหมือนการพยายามวิ่งให้เร็วที่สุด ในสระที่น้ำลึกถึงอก คุณออกแรงจนสุดตัว แต่ภาพที่เห็นคือ คุณแทบไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย ความพยายามของคุณ มันเหมือนถูกความเงียบงัน ดูดกลืนหายไป บางวัน ความเหนื่อยมันก็กัดกินจนท้อ คุณเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง หรือเรายังดีไม่พอ หรือเราเป็นได้แค่นี้ เป็นแค่ฟันเฟืองตัวเล็กๆ ที่หมุนไปตามแรงเฉื่อย การเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ บางทีมันก็คือความโดดเดี่ยวรูปแบบหนึ่ง เพราะทุกคนคิดว่าคุณเก่ง คุณไหว คุณไม่ต้องมีใครมาช่วยผลัก เขาจึงปล่อยให้คุณเดินไปตามลำพัง ผมเข้าใจนะ ว่าการต้องคอยจุดไฟให้ตัวเอง ในวันที่ฝนตกหนัก มันยากแค่ไหน ถ้าตอนนี้คุณกำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าที่เบียดเสียด หรือกำลังขับรถฝ่ารถติดกลับบ้าน และรู้สึกว่าแบตเตอรี่ในตัวมันเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมอยากให้คุณลองวางความกดดันที่แบกไว้ลง สักครู่ แค่วางมันลง ไม่ต้องทำอะไรกับมัน คุณไม่จำเป็นต้องรีบหาคำตอบในคืนนี้หรอกครับ ว่าพรุ่งนี้จะเอายังไงต่อ คุณไม่จำเป็นต้องรีบฮึดสู้ หรือบอกตัวเองให้เข้มแข็ง ในวันที่โลกภายนอกเงียบเชียบ และไม่มีใครผลักดันคุณ อนุญาตให้ตัวเองเป็นแค่มนุษย์ที่เหนื่อยล้าคนหนึ่งก็พอแล้ว ความพยายามเงียบๆของคุณ แม้วันนี้อาจยังไม่มีใครมองเห็น แต่อย่างน้อยที่สุด ผมอยากให้คุณรู้ว่าในความเงียบนี้ คุณไม่ได้กำลังแบกมันอยู่เพียงลำพังนะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ คืนนี้พักผ่อนเถอะครับ